สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับ ผมกับบรรยากาศ ยามเช้าๆนะครับ ผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกกำลังกายแต่เช้าเลยอบ นี่ คุณแม่ก็เล่นอบก็เล่นนะครับ ผมตอนนี้ อ่าคุณแม่ช้างติดล้อ <laughs> คุณแม่ช้างติดล้อโอ้คุณแม่อยากเอี้ยวด้วย คุณแม่อยากเอี้ยวด้วย <laughs> อ๋ออยากเอี้ยวกับอบด้วยโอ้อบทับไปแล้วนะครับ ผมอันนี้ของผม อันนี้น้องม้าของผม <laughs> อ่าไม่ไปเตยเล่นล้อนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหอบอบอบ อบโอ้โหขาหลังป้าโถคือคือเตะสูงเตะอบ ปาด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  <laughs> โอ้ขาหลังวักลายอะไรขึ้นสูงเตะ โอ้โหขาหลังสูงมากเลย ขาหลังสูงมากเลย อ่ะพีพีมาเล่นด้วยแล้วอู้พีพีมาเล่นด้วยแล้ว อุ้ยอุ้ยขาหลังสูงมาก <laughs> นั่น โอ้โหพีพีมาแล้วคึกคักเลยโอ้วิ่งรอดไม่ได้ <laughs> โอ้ โอ้รอดใต้ท้องไม่ได้ต้องคลานเลยทีนี้เอาเอาเอาคลานรอดเอาลูกคลานรอดเอา <laughs> โอ้กะว่าจะวิ่งรอดวิ่งไม่ได้แล้วตอนนี้โอ้โหมาหาพี่แล้วอุ้ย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 มาหาพี่แล้วมาหาพี่แล้ว นี่พี่มาเล่นด้วยแล้วโอ้โหดีใจดีใจ โอ้โหดีใจโอ้ดีใจ อุ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอ้โหพุ่งพุ่งเหลาพุ่งเหลา พุ่งเหลาเลย <laughs> โอ้โหพุ่งเหลาเลยอู้หูกลางหูกลาง <laughs> นี่อันนี้ของผมครับอันนี้ของผม ของโอบครับของโอบครับอุ้ยนอนนิ่งละเอ้ย อุ้ยนอนนิ่งละโอ้โหพี่ขี่ละพี่ขี่หลังละ โอ้โหพี่ขี่หลังแล้ว อ๋อพี่อะไรตัวน้อยโอ้ยพี่พี่ล่วง <laughs> เออพี่ล่วง พี่ล่วงแล้วโอ้ น้องก็ชอบเลยชอบให้พี่ขี่หลังเด้ อ่าน้องก็ชอบเลย <laughs> อ่าน้องก็ชอบเลยเด้สนุกเลยเด้ <laughs> อ่าพี่เกาะหลังแล้วพี่เกาะหลังแล้วโอ้โอบดีนอนกิ้งเลยตอนนี้นอนกิ้งเลย <laughs> นี่พาพี่นอนกิ้งแล้วอบ อบดีสนุกเขาเลยโอ้ฟินเขาชอบใจอู้ชอบใจ <laughs> อ๋ออุ้ยอุ้ยลุกไปขึ้นแล้วอบลุกไปขึ้นอุ้ยชอบใจอู้แม่ช่วยแม่ช่วยโอ้โหดูคุณแม่ช่วย คุณแม่ช่วยคุณแม่ช่วยหรือว่าอยากได้ของเล่นอบ <laughs> ไม่รู้ว่าคุณแม่ช่วยหรือว่าอยากได้ของเล่นอบนะครับผมอู้อู้อู้ชอบใจเลยพี่มาเล่นด้วยเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วอ่าวิ่งแล้วนี่ อ่าวิ่งตามพี่แล้ววิ่งตามพี่แล้ว <laughs> อ่าโอ้ยอบไปอบ มากหลาย
โอ้โอ้ขาหลัง
โอ้ยขาหลังโอ้โหได้ได้ได้ขาหลังขอดูขาหลังหน่อยโอ้โหขอดูขาหลังหน่อย <laughs> โอ้โหขาหลังใส่พี่แล้วอบ โอ้โห
เต็มขาเลยเมื่อกี้
ปาดคิดว่าตัวเองเป็น เป็นนักมวยหรือไงอบ อบคิดว่าตัวโอ้ขาดูขาหลัง <laughs> โอ้โห ปาดขาหลังแค่สูงแต่โอบ คิดว่าเจ้าของเป็นนักมวยเลยโอบ <laughs> ขาหลังซะสูงเลย นี่ กอดกัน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  <laughs> เอ้ยกอดกันกอดกันกอดกันอุ้ยเบียดเบียดเบียด เอ้ยเบียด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  โอ้โหเบียดเบียดดูแม่ช่วยดิแม่ห่วงดิแม่ห่วงด้วยดิโอ้โอบ นอนเล่นดีๆโอบนอนเล่นดีๆโอบ <laughs> เออนอนเล่นดีๆได้แม่ห่วงแม่ห่วงอุ้ยแม่ห่วง <laughs> โอ้นั่งสนุกเลยอุ้ยพี่เล่นด้วยสนุกเลยอุ้ยชอบ ชอบถูกใจเขาเลย โอ้โห คู่หูดูโอ <laughs> คู่หูดูโออุ้ยถูกใจเลยคู่หูดูโอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวิ่ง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 โอ้ยวิ่ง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง เบียดเบียดเบียด อุ้ยอุ้ย อุ้ยนั่งทับเลยทีโอ้นั่งทับเลยทีนี้ อุ้ย อุ้ยนั่งทับเลยทีนี้อุ้ยนั่งทับโอ้ยหงายท้องปางงางแล้วทีเอาโดนนี่หงายท้องปางงางแล้วเดินเลย <laughs> อ่า เฮ้ยเดินเลยเฮ้ยเดินเลยโอ้ยนอนก่อนแล้วนอนก่อนแล้วโอ้โหโอ้โอ้โอ้คุณแม่ก็พอคุณแม่ได้ดิคุณแม่ก็พอคุณแม่ได้ย่างแล้ว <laughs> เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอบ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  เฮ้ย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  อืม โอ้สนุกใหญ่เลยอุ้ยดังดัง <laughs> เออเขาฟินจัดพี่เขาเล่นด้วยเขาฟินจัดเขาชอบใจ อ่าชอบใจแต่คุณแม่นี่ห่วงจัด <laughs> คุณแม่นี่ห่วงจัดเลย โอ้โหนอนกิ้งเลยนะอบ อู้นอนกิ้งเลยนะอบ <laughs> อ่า นอนกิ้งเลยนะอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสามเฮ้ยหนึ่งสองสามไล่พี่แล้วไล่พี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสาม <laughs> เออ โอ้โห ใหญ่ไล่พี่แล้วไล่พี่แล้วโตกว่าพี่แล้วครับ อืม โอ้โตกว่าพี่แล้วโอ้บุญ โอ้บุญโตกว่าพี่แล้วครับดูไปหาแม่ <laughs> เออโอ้ใหญ่กว่าพี่แล้วตัวบักหลานี่ โอ้ใหญ่กว่าพี่แล้วใหญ่กว่าพี่แล้ว อ้าวไปไหน อุ้ยไปไหนอุ้ยหางตั้งอุ้ยหางตั้ง <laughs> เอ้ยเจียงเจียงโอ้ยแม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้ว อุ้ยแม่เรียกแล้วอบแม่เรียกแล้วอบ <laughs> ว้าแม่เรียกแล้วอุ้ยหูกลาง อุ้ยหู โอ้หูจะได้ขึ้นใหญ่แต่ <laughs> โอ้หูกลางอุ้ยหูกลางอุ้ยอุ้ยอุ้ยมองหาพี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหนไม่เห็นอุ้ยหันหน้าหันหลังอุ้ยไหนพี่อยู่ไหน โอ้ยดูดูมองหาพี่ได้นี่มองหาพี่ได้พี่มาซ่อนอยู่ด้านหลัง อู้ โอ้พี่มาซ่อนอยู่ด้านหลังได้มองหาพี่ได้นี่โอ้ยดู มองหาพี่ไม่เจอโอ้หาพี่ไม่เจอโอ้โอ้ไหนพี่อยู่ไหนครับพี่อยู่ไหน ไหนโอบโอบโอบหาพี่ไม่เจอครับไหนพี่อยู่ไหนอู้หันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวา โอ้โอ้นู่นนู่นพี่วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้วโอบ นี่โอ้ ช้างติดล้อแล้วพี่ให้ล้อเลย โอ้โหพี่ให้ล้อเลยอู้ถอยถอยถอย อู้ถอยถอยถอย โอ้โหถอยถอยอู้ขาหลัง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  โอ้ถอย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 เฮ้ยถอย อืมถอยถอยยาวถอยยาวโอ้โหสุดถอยสุดถอยโอบสุดถอย เออโอบสุดถอยเออเออสุดถอยโอบสุดถอย <laughs> ถอยมาหาแม่แล้วแม่ดันออกอ่ะเดี๋ยวแม่ดันออกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ดันออกนะโอบ เอาพี่วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ว โอ้มาหาพี่แล้วครับโอ้มาหาพี่แล้วตอนนี้โอ้ <laughs> นี่พี่เอาล้อไปเล่นด้วยอันนี้แกล้งกันไปแกล้งกันมาแล้ว โอ้โหโอบโดนแกงแล้วโอบโดนแกงโอ้โอบถอยถอยนี่ขาหลังโอ้โห ขาหลังซะสูงเลยโอบ นี่แกงผมเหรอขาหลังให้เลย ขาหลังให้เลยโอบ โอ้โหดูขาหลังขาหลัง <laughs> สเต็ปขาหลังก็มาโอบบุญ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แกงกันไปแกงกันมาแล้วตอนนี้ แกงกันไปแกงกันมาแล้วโอ้โหนู่นไปไปคุมของเล่นแล้ว โอ้ไปเอาของเล่นแล้วตอนนี้ <laughs> อ่าไปเอาของเล่นดีกว่า วิ่งเหนื่อยแล้วไปเอาของเล่นดีกว่า ไปเอาของเล่นดีกว่าวิ่งเหนื่อยแล้วโอ้โหโอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว <laughs> อ่าโอ้ดูหูโอ้โหโกรธโกรธโอ้โกรธโกรธขาหลังโอ้โกรธขาหลัง <laughs> นี่จับพี่ไม่ได้ขาหลังใส่น้องม้าเลยนะครับผม ใส่น้องม้ารัวๆเลย จับพี่ไม่ได้ขาหลังใส่น้องม้ารัวๆเลยโอ้บุญ <laughs> เอาแม่ลูกแย่งน้องม้ากันแล้วตอนนี้ อุ้ยแย่งน้องม้ากันแล้วตอนนี้ <laughs> แย่งน้องม้ากันแล้วตอนนี้โอ้ยโอบนอนกิ้งแล้ว นี่นอนกิ้งใต้ท้องแม่เลยตอนนี้นี่งอนละงอนละงอนพี่พีแล้วจับพี่พีไม่ได้ <laughs> จับพี่พีไม่ได้งอนพี่พีแล้วครับ นี่มุดใต้ท้องแม่เลยครับ <laughs> นี่เล่นกับแม่เลยทีนี้ <laughs> ไม่เล่นกับพี่แล้วเล่นกับแม่เลยทีนี้ <laughs> จับพี่ไม่ได้งอน จับพี่ไม่ได้งอน <laughs> พี่พีอยู่ไหน ฮะพี่พีอยู่ไหนครับอบอบ อบอบพี่พีอยู่ไหนนู่นพี่พีไปเล่นกับเจ้าโคกแล้ว นี่พี่พีมาเล่นกับเจ้าโคกแล้วพี่พี <laughs> เจ้าโคกยืนนิ่งเออนอนให้เล่นเลยเจ้าโคกนี้นอนให้เล่นเลยเจ้าโคกโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โคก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  <laughs> โอบมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้อยใจ โอ้โห น้อยใจพี่พีไปเล่นกับเจ้าโคกกูน้อยใจดูหูกลาง ดูดูหูกลางดูหูกลาง อู้หูน้อยใจ โอ้ร้องแป้นเลยครับผมร้องแป้นเลย <laughs> โอ้ น้อยใจน้อยใจพี่พี่ <laughs> ไปเล่นกับเจ้าโคกนะครับผม อุ้ยอุ้ยดูหูกลางอุ้ยหูกลาง อุ้ยพี่พี่อยู่นี่ครับพี่พี่แอบอยู่นี่พี่พี่แอบไปแล้วอุ้ยแอบไปแล้วแอบไปแล้วโอ้โหหลบหลบ หลบพี่พี่แอบหลบแล้วแอบหลบแล้ว อุ้ยแอบหลบแล้วอุ้ยหันตามอุ้ยเล่นกับผมหน่อยครับ อุ้ยเล่นกับผมหน่อยครับอุ้ยหูกลางเลยหูกลางเลย <laughs> อ่าเล่นกับผมหน่อยครับเล่นกับผมหน่อยครับอุ้ยถอยถอย อุ้ยถอยถอยถอยอุ้ยเคลียร์เคลียร์เตรียมเตรียมเตรียมแล้วอุ้ยไปหาพี่บะ ไปหาพี่บะพี่เล่นด้วยเร็วเร็วเร็ว <laughs> เร็วเร็วไปหาพี่เร็วเร็วเร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ไปหาพี่แล้วโอ้ตาเอ อ่าเล่นกับผมหน่อยครับเล่นกับผมหน่อยครับ <laughs> เอ้ยมีการงอนด้วยเอ้ยขาหลังขาหลังเวียงใส่เลยเนี่ยนี่ขาหลังเวียงใส่เลยทำไมไม่เล่นกับผมครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วแล้วมาหาพี่พี่แล้วอุ้ยร้องร้องร้องเลย อือเจ้าโคกตกใจ โอ้โหเจ้าโคกตกใจเลย โอ้โหเจ้าโคกตกใจ <laughs> เอ้ย เอ้ยงอนพี่งอนพี่ งอนพี่ที่พี่ไปเล่นกับเจ้าโคกงอนพี่ <laughs> เฮ้ยหูกลางหูกลาง โอ้ยโอ้ยโอ้ยหูกลางดูหูกลาง นู่นพี่มาแล้วพี่มาแล้วโอ้พี่มาอ้อนแล้วพี่มาอ้อนแล้ว อ่าพี่มาอ้อนแล้วโอ้พี่มาอ้อนแล้ว <laughs> อ่าพี่มาอ้อนแล้วโอ้พี่มาอ้อนแล้ว อ่ะแนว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 นี่ดีกันดีกันดีกันรัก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 กันครับพี่มาอ้อนแล้วครับ <laughs> พี่มาอ้อนแล้วครับอุ้ยเบียดเบียดพี่ <laughs> เบียดพี่ โอ้นึกว่าตัวเอง นึกว่าตัวเองตัวเล็กก็เบียดพี่ละโอ้โหขาหลังโอ้โหขาหลังก็มาโอ้โหมีรอยหลังด้วย โอ้โหมีรอยหลังด้วยอบ <laughs> มีรอยหลังด้วยอบ อบไปอบ อุ้ยคุบครบแล้วลูกข่อย อุ้ยคุบครบแล้วลูกข่อย อ่าวิธีให้พี่เล่นด้วยอบก็จะนางอ่อน <laughs> นางอ่อนนอนอ่อนแล้วตอนนี้นางอ่อนนอนอ่อนแล้วโอ้โหอ่อนสุดกำลัง เดินหน้าอ่อนสุดกำลังครับผม อ่าก็ โอ้ย ถือว่าอ้อนพี่สำเร็จนะครับผมให้พี่มาเล่นด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องโอบบุญด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม